สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่อง JTV มวยไทย วันนี้ช่องจะนำประวัตินักมวยดาวรุ่งเจ้าของแชมป์ WBC มวยไทย 2 สมัย นั่นคือเพชรไทยแลนด์ ม.ราชภัฏสุรินทร์นักชกมากรางวัลการันตีที่แฟนมวยหลายคนขอกันเข้ามา วันนี้ช่อง JTV มวยไทยจะมาเล่าประวัติของเขาให้ทุกท่านได้ทราบแบบละเอียดกันอีกสักครั้งครับ ก่อนไปฟังเหมือนเดิมครับ ขอกำลังใจแฟนๆช่วยสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ช่อง JTV มวยไทยได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เพชรไทยแลนด์ ม.ราชภัฏสุรินทร์มีชื่อจริงว่านายเกียรติบัณฑิตพื้นบน ชื่อเล่นชื่อหนึ่ง เกิดเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พศ 2544 ปัจจุบันอายุ 20 ปี มีส่วนสูงอยู่ที่ 170 เซนติเมตร มีน้ำหนักอยู่ที่ 58 กิโลกรัม ภูมิลำเนาเป็นชาวตำบลนาดี อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ บิดาชื่อคุณพ่อสิทธิพงษ์พื้นบน มารดาชื่อคุณแม่อัมพรพื้นบน จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนนาดีวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ เพชรไทยแลนด์ชกมวยครั้งแรกเมื่ออายุได้ 8 ขวบปี ใช้ชื่อชกครั้งแรกว่าเพชรไทยแลนด์ศิษย์หมอน้อย ค่าตัวชกไฟต์แรก 200 บาท ค่าตัวชกปัจจุบัน 60,000 บาท อัดฉีดสูงสุดที่เคยได้รับคือ 50,000 บาท มีคุณพลรัตน์รอดรักษาเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะ มีเด่นบ้านดอนทองคุณเฮงเป็นเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอน ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยราชภัฏสุรินทร์เลขที่ 186 หมู่ 1 ถนนสุรินทร์ปราสาท ตำบลนอกเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ สไตล์การชกเป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่อง สาดแข้งขวางหน้ายัดไส้เหลี่ยมเชิงดี สีเสื้อทั้งหมดที่เคยใช้ เพชรไทยแลนด์ศิษย์หมอน้อย เพชรไทยแลนด์เกียรติหมู่ 10 เพชรไทยแลนด์โรงเรียนนาดีวิทยา เพชรไทยแลนด์ยอดมวยพลรัตน์และเพชรไทยแลนด์ม.ราชภัฏสุรินทร์น้ำหนักชกที่ดีที่สุดคือ 118 ปอนด์ เพชรไทยแลนด์มีคุณพ่อที่ชื่นชอบมวยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เมื่อเขาอายุได้ 8 ขวบก็มีโอกาสได้ขึ้นชกมวยแทน โดยใช้ชื่อชกว่าเพชรไทยแลนด์เกียรติหมู่ 10 และสามารถเอาชนะมาได้แบบพลิกล็อกได้รับค่าตัว 200 บาท จากนั้นก็ชกมวยภูธรมาเรื่อยๆ จนได้มีโอกาสเข้ามาชกในเมืองกรุง ชิงเงินเดิมพัน แต่ผลปรากฏว่าแพ้คะแนน แต่ทรงมวยไปเข้าตาเจ้าของสีเสื้อยอดมวยพลรัตน์อย่างเสี่ยป๊อปพระเอกรักมวย หรือคุณพลรัตน์รอดรักษาทำให้กลายเป็นมวยในสังกัดของคุณป๊อปพลรัตน์รอดรักษาตั้งแต่นั้นมา และได้มีโอกาสจากผู้ใหญ่ให้ขึ้นชิงแชมป์อย่างต่อเนื่อง จนได้แชมป์มาคาดเอวหลายเส้นอย่างที่เห็น ไฟท์ที่ประทับใจที่สุดคือไฟท์ที่ล้างตาชิงแชมป์กับอิเซวอวันชัยได้แชมป์ WBC รุ่น 115 ปอนด์มาครอง ไฟท์ที่เจ็บตัวที่สุดคือไฟท์ที่พบกับสถานเมืองเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่ หลังชกมวยได้ตั้งเป้าว่าจะประกอบอาชีพเป็นครู นักชกในดวงใจคือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 และรถถังจิตเมืองนนท์ งานอดิเรกที่ชอบคือดูหนังฟังเพลงลูกทุ่งอีสาน อาหารจานโปรดคือข้าวผัดหมูต้มยำอาหารอีสานส้มตำไก่ย่าง เกียรติประวัติด้านการชกมวย 1. แชมป์ทรูมวยไทยรุ่นมินิฟลายเวท 105 ปอนด์ 2. แชมป์โลก WBC มวยไทยรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท 3. แชมป์โลก IBF มวยไทยรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวท 115 ปอนด์ และ 4. แชมป์มวยมันวันศุกร์รุ่นแบนตัมเวท 118 ปอนด์ สถิติการชก 5 ไฟต์หลังสุด 20 พฤศจิกายน 2563 ชนะคะแนนยอดพจน์นอนุวัฒน์ยิม 11 ธันวาคม 2563 ชนะคะแนนยอดธงสจต้งปาจีน 30 กันยายน 2564 ชนะคะแนนพิรพัฒน์มวยเด็ด 789 29 ตุลาคม 2564 แพ้คะแนนหยกมรกตวสังประภัย และล่าสุด 3 ธันวาคม 2564 แพ้คะแนนพีรพัฒน์มวยเด็ด 789 เป็นไงบ้างครับ ทั้งหมดคือประวัติเรื่องราวการต่อสู้ของเพชรไทยแลนด์ม.ราชภัฏสุรินทร์นักชกวัย 19 ปีจากเมืองสุรินทร์ถิ่นช้าง ที่มีแชมป์มาตรฐานการันตี ทางช่อง JTV มวยไทยก็ขอให้เจ้าเพชรไทยแลนด์สู้ต่อไป และขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์เจริญรุ่งเรือง คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาสำหรับวันนี้ช่อง JTV มวยไทยขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตามดูตามชมให้กำลังใจช่อง JTV มวยไทย ว่าคลิปหน้าจะเป็นคิวของประวัตินักมวยคนไหน อย่าลืมช่วยกดแชร์คลิปกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ช่อง JTV มวยไทยขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ